สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้มีเรื่องที่เซ็กซี่สุดๆเลย เอามาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ผมจะพูดเรื่องนี้ผมอ่านหัวข้อที่ผมเขียนมาเองแล้วผมก็รู้สึก เอ๊ะมันโป๊จังเลยนะ มันจะเซ็กซี่เกินไปไหมนะ แต่คิดไปคิดมาก็ มันจำเป็นฮะ มันจำเป็นที่ผมจะต้องเอามาเล่าให้สาวๆฟัง เพราะว่ามันเป็นประโยชน์มากๆสำหรับผู้หญิงเพื่อที่อะไร เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่า ไอ การ เสร็จนะฮะหรือการฟินหรือการถึงจุดสุดยอดแบบไหนที่มันจะทำให้ ตัวคุณเองเนี่ยมีความสุขแล้วมันจะทำให้ผู้ชายของคนเนี่ย รู้สึกถึงความเร้าใจ รู้สึกถึงความตื่นเต้น และที่สำคัญนะฮะถ้าเสร็จได้ในลักษณะ 4 ข้อที่ผมคัดมาเนี่ยนะฮะมันจะทำให้ผู้ชายเนี่ยติดใจหลงไหลในตัวคุณนะครับสาวๆชอบถามผมมาเยอะเหลือเกินว่าโค้ชแค่ทำยังไงให้ผู้ชายหลงทำยังไงให้ผู้ชายติดใจทำยังไงให้ผู้ชายไปไหนไม่รอดเนี่ยเดี๋ยวลองมาฟังดูว่าไอ้4ข้อเนี้ยนะฮะเวลาคุณมีบทรักคุณ make love กันแล้วเนี่ยพอมันไปถึงจุดสุดยอดแล้วถ้ามันมีอาการอากัปกิริยานะฮะปฏิกิริยาตอบรับใน4ข้อนี้มันจะทำให้ผู้ชาย เขาประทับใจแล้วก็ติดใจในตัวคุณนะครับวันนี้ผมเลยมาในหัวข้อที่ชื่อว่าเสร็จยังไง ได้ใจที่สุดนะฮะ <laughs> แค่หัวข้อก็สยิวแล้วใช่ไหมฮะเสร็จยังไงได้ใจที่สุดอ่ะมาดูอันดับที่1เลยผมจะไล่จาก1ไป4นะฮะอันดับที่1ที่ผู้ชายชอบที่สุดนะแล้วก็อันเนี้ยผมเอามาจากตัวเองด้วยตัวผมเองก็ชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเชื่อนะคิดว่าเชื่อว่าผู้ชายอีกหลายๆคนที่จะชอบเหมือนกันแล้วก็ผู้หญิงก็ชอบด้วยเพราะมันเป็นท่าทางหรือ position ในการถึงจุดสุดยอดที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาตอบรับกันอย่างชัดเจนแล้วก็เกิดความแนบแน่นประสานกันอย่างได้ดีนะฮะนั่นก็คือเสร็จข้างใน <laughs> ข้อหนึ่งคือเสร็จข้างในเสร็จข้างในในที่นี้คือ ผู้ชายเสร็จข้างในห้องคลอดนะฮะหลั่งอสุจิเข้าไปข้างในนะฮะโดยที่ไม่ได้ดึงออกมาปล่อยข้างนอกนะฮะอันเนี้ยเวลาผู้ชายเสร็จเนี่ยผู้ชายจะกระตุกตามธรรมชาตินะครับถ้าสาวๆสังเกตนิดนึงคุณจะรู้เลยว่าเวลาผู้ชายถึงจุดสุดยอดเนี่ยเขาจะมีการกระตุกกระตุกกระตุกเป็นจังหวะทุกครั้งที่น้องเคกระตุกกระตุกกระตุกอยู่ในช่องคลอดของคุณเนี่ยไอ้เจ้าน้องเคเนี่ยมันจะพ่นอสุจิออกมาตามจังหวะที่กระตุกนะฮะตึกตึกตึกหรือบางคนอาจจะตึกตึกตึกหรือบางคนอาจจะตึก ตึกตึกอย่างเงี้ยแล้วแต่สาวๆจะรู้สึกได้ถึงความกระตุกแล้วก็มีอะไรถ้าสมมุติเขาไม่ได้ใส่ถุงยางมันก็จะรู้สึกถึงสัมผัสจาก ไอ้เจ้าน้ำอสุจิที่มันพุ่งเข้าไปในช่องคลอดนะฮะอันนี้คือการเสร็จภายในแล้วก็ถ้าสมมุติถ้าเป็นไปได้นะฮะ ผู้ชายสามารถทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดก่อน หรือว่าพอผู้ชายเสร็จแล้วผู้หญิงเสร็จตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวสาวๆเองเนี่ยเวลาผู้หญิงถึงจุดสุดยอดเนี่ยช่องคลอดก็จะกระตุกเหมือนกันนะฮะกระตุกเร็วกระตุกจังหวะถี่หรืออะไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับความเสียวซ่านหรืออารมณ์ร่วมในแต่ละคู่นะฮะถ้าใครเคยสัมผัสความรู้สึกเนี่ยจะเข้าใจดีว่ามันมีความสุขมากแค่ไหนนะฮะอย่างตัวผมเองเนี่ยประสบการณ์ชีวิตนะถ้าสมมุติ ถึงจุดสุดยอดตอนที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับมันจะรู้สึกดื่มด่ำอะนะฮะยิ่งถ้าสมมุติเรา make love นะฮะ make love คือทำรักกับคนที่เรารักเนี่ยมันจะรู้สึกอินมากเลยอินแล้วฟินแล้วมันอยากจะแบบอยากจะกอดเขาอยากจะจูบเขาอยากจะถ่ายทอดอารมณ์รักร่วมกันได้มากขึ้นมันได้ความรู้สึกทางใจนะฮะมากกว่าการที่มีเซ็กส์กันหรือมีเพศสัมพันธ์ธรรมดานะฮะแต่ถ้าเวลาที่ถึงจุดสุดยอดแล้วน้องเคอยู่ในช่องคลอดแล้วก็ต่างฝ่ายต่างเสร็จหรือเสร็จในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยมันจะได้ความรู้สึกทางใจที่มันฟินทั้งสองคนนะครับอันนี้ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยที่ผมเชื่อว่าผู้ชายก็ชอบผู้หญิงก็ชอบนะครับอ่ะมาถึงอันดับ2นะฮะเสร็จแบบไหนนะฮะที่จะทำให้ผู้ชายรู้สึกฟินก็คือเวลาเสร็จแล้วโดนประกบตัวแน่นนะฮะประกบตัวแน่นไม่พอแล้วโดนดูดปากไปด้วยเนี่ยอันนี้ใครไม่เป็นผมเป็นคือถ้าสมมุติโดนแบบนี้ผมจะรู้สึกโอ้โหมันฟินมันรู้สึกถูกบดขยี้มันรู้สึกแบบว่ารู้สึกดีนะฮะง่ายๆเลยนะฮะอย่างสมมติเวลาคุณถึงจุดสุดยอดหรือผู้ชายถึงจุดสุดยอดเนี่ยให้เอาขาเนี่ยสมมติถ้าเป็นท่าที่คุณนอนหงายแล้วเขาคว่ำอยู่บนตัวคุณอย่างมิชชันนารีอย่างเงี้ยนะฮะให้เอาขาเนี่ยเกี่ยวตัวเขาไว้หรือเอามือเนี่ยโอบรอบหลังเขาไว้เข้ามาแนบชิดกับตัวคุณแล้วก็ปากเนี่ยจูบปากกันนะฮะบดขยี้ริมฝีปากกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดความดื่มด่ำความรู้สึก peak ผมใช้คำว่า peak peak แปลว่าสุดยอดนะฮะสุดๆในอารมณ์ณช่วงนั้นนะครับแล้วพอเวลาเนี่ยที่ผมบอกพอใกล้จะเสร็จแล้วทำลักษณะ position ท่าทางแบบเนี้ยนะครับมันจะทำให้การถึงจุดสุดยอดครั้งนั้นนะมันฟินขึ้นกว่าเดิมมันรู้สึกเสียวซ่านกว่าเดิมแล้วมันก็มีความสุขเกิดความประทับใจมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะอ่ะอีก2ข้อนะฮะที่เหลือนะครับข้อ3เนี่ยผู้ชายชอบนะฮะตัวผมเองชอบแล้วผมเชื่อว่าหนุ่มๆอีกหลายคนนะฮะก็ชอบนะฮะก็คือ อย่างสมมุติถ้าผู้หญิงใช้ปากทำให้เราจนถึงจุดสุดยอดเนี่ยแล้วถ้าผู้หญิงยอมให้เราสามารถ เสร็จที่ปากได้หรือว่าเสร็จใส่ที่บนแก้มบนใบหน้าได้เนี่ยไอ้ภาพที่ผู้ชายเห็นเนี่ยมันจะทำให้ผู้ชายรู้สึกตื่นเต้นมันเหมือนในหนังโป๊ที่เราชอบดูทั้งหนังฝรั่งหนังญี่ปุ่นหนังอะไรก็ตามเนี่ยบทสรุปส่วนใหญ่เนี่ยเวลาถึงจุดสุดยอดผู้ชายเนี่ยชอบมาเสร็จที่หน้าในหนังโป๊นะฮะในชีวิตจริงเนี่ยถ้าสมมติผู้ชายสามารถทำอย่างนั้นได้เนี่ยมันจะเกิดความประทับใจมันจะเป็นภาพที่แบบเอ้ยเราติดตามมาจากการที่เราดูหนังโป๊ใช่ไหมครับแล้วถ้าแฟนเราหรือผู้หญิงที่เรามีอะไรด้วยเนี่ยยอมให้เราทำแบบนั้นน่ะมันจะรู้สึกแบบมันตื่นเต้นมันเหมือน เฮ้ยมันได้เห็นภาพที่แบบน่าตื่นเต้นน่าตื่นตาตื่นใจนะครับอันเนี้ยผู้ชายรู้สึกดีแต่ผู้หญิงจะรู้สึกดีด้วยไหมอันเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าคุณสามารถทำใจยอมรับกับ position นี้ได้กับท่าทางนี้ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าผู้ชายอ่ะส่วนใหญ่จะปลื้มจะชอบกับท่าทางในลักษณะนี้เวลาเขาถึงจุดสุดยอดนะครับหรือมีเพศสัมพันธ์กันอยู่ก็ตามไม่ใช่ว่าใช้ปากจนเสร็จนะฮะมีเพศสัมพันธ์กันอยู่ make love กันอยู่แล้วพอตอนเสร็จผู้ชายดึงออกมาแล้วก็มาใส่เนี่ยใบหน้าตรงแก้มตรงปากหรืออะไรเงี้ยมันจะทำให้ผู้ชายเกิดอารมณ์ฟินพูดไปก็เขินไปนี่ตอนนี้ยืนอยู่ไม่สุขแล้วฮะเริ่มโยกเริ่มเต้นเพราะว่าพูดเองเขินเองนะฮะเชื่อว่าสาวๆที่ฟังอยู่ก็เขินเหมือนกันใช่ไหมครับอ่ะเอามาข้อสุดท้ายเลยแล้วกันตัดบทนะฮะข้อสุดท้ายก็คือ อันนี้ผมก็ชอบผมชอบมากเพราะว่าอย่างเวลาที่ถึงจุดสุดยอดเนี่ยจะชอบแบบว่าดึงออกมาแล้วก็ปล่อยใส่ตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่านอนหงายผู้หญิงนอนหงายหรือผู้หญิงนอนคว่ำเนี่ยพอถึงจุดสุดยอดเนี่ยเราจะดึงออกมาเพื่อปล่อยข้างนอกนะฮะพอปล่อยข้างนอกเนี่ยแล้วเวลาเราเห็นไอ้เจ้าลูกน้อย <laughs> ไอ้เจ้าตัวอสุจิที่มันพุ่งพุ่งพุ่งไปตามตัวสาวๆหรืออยู่บนแผ่นหลังหรือที่ก้นหรือที่น้องสาวที่หน้าอกหรืออะไรเงี้ยมันให้ความรู้สึกตื่นเต้นนะฮะมันเป็นภาพที่มัน มีผลกับสายตามีผลกับอารมณ์ทางเพศใน moment นั้นยิ่งเวลาถึงจุดสุดยอดแล้วเราดึงออกมาปล่อยข้างนอกแล้วมันเกิดภาพนั้นขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ผู้ชายรู้สึกตื่นเต้นแล้วเซ็กซี่นะครับตัวสาวๆเองผมไม่รู้ว่าชอบไม่ชอบนะแต่ถ้าคุณยอมให้เขาทำอย่างนั้นได้อะผมจะบอกเลยว่าผู้ชายรู้สึกดีแล้วเขาก็จะรู้สึกประทับใจที่เขามีอะไรกับคุณนะฮะแล้วยิ่งถ้าสมมุติคุณมี reaction คือปฏิกิริยาตอบสนองเช่นพอเขาเสร็จมาบนตัวคุณแล้วคุณแบบเอามือเล่นแบบไม่รังเกียจอะเอามือเล่นเล่นเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะยิ่งเพิ่มความเซ็กซี่ให้ภาพที่เขาเห็นเข้าไปอีกนะครับแล้วคุณจะได้ใจเขามากกว่าเดิมได้ใจนี้คือเขาหลงไหลในเรื่องการ make love หรือเรื่องการมีอะไรกับคุณเนี่ยนะฮะแล้วเขาจะอยากทำการบ้านกับคุณบ่อยๆอันนี้เป็นเคล็ดลับที่ผมเอามาฝากกันแล้วก็เป็นรสนิยมความชอบของผู้ชายนะครับทั้ง4ข้อ4แบบก็สาวๆลองไปพิจารณาดูแล้วกันว่าทำแบบไหนหรือยังไงที่จะทำให้ผู้ชายของคุณเนี่ยติดใจผู้ชายแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะฮะไม่ใช่ผมพูดมา4ข้อนี้แล้วสาวๆจะบอกว่าทำไมแฟนไม่เป็นเลยทำไมแฟนอย่างนั้นอย่างนี้มันก็มีคนที่ชอบไม่เหมือนอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องสังเกตดูว่าคู่รักของคุณชอบแบบไหนแล้วก็ปรับตัวเองให้คล้อยตามไปกับเขาแต่ในการปรับตัวเองเนี่ยสาวๆต้องชอบด้วยแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำด้วยนะครับอันนี้ผมเน้นเลยนะฮะการที่เราจะ make love หรือมีเซ็กให้มีความสุขเนี่ยมันต้องเกิดจากความพึงพอใจของสองฝ่ายคุณ happy เขา happy win-win ทั้งคู่นะฮะไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง happy อยู่ฝ่ายเดียวอันนี้เป็นเซ็กที่ไม่สมหวังนะครับผมจะบอกเอาไว้นะฮะใครอยากมีความรู้เพิ่มเติมหรืออยากเรียน ประสบการณ์จากผมเนี่ยนะครับที่จะสอนสาวๆให้คุณเก่งขึ้นให้คุณเจ๋งขึ้นให้คุณมีลีลาที่เซ็กซี่และมีเสน่ห์ขึ้นเนี่ยผมแนะนำเลยนะให้มาเรียนในคอร์สออนไลน์ของผมที่ชื่อว่า Best Advance นะครับอันนี้ผมอัดเทคนิคจากประสบการณ์ชีวิตของผมที่ผมเคยผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะเจอสาวๆในรูปแบบต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าประทับใจอะไรชอบอะไรยังไงเนี่ยผมเอามาสอนพวกคุณไว้หมดในคอร์สออนไลน์อันนี้นะฮะใครเรียนก็ประทับใจทั้งนั้นนะครับรีวิวที่ส่งมาให้ผมที่ผ่านๆมาเนี่ยมีแต่คนชื่นชมแล้วก็ชอบใจและเอาไปนำไปปฏิบัติได้จริงในชีวิตนะครับสนใจก็ทักมาที่ไลน์นี้นะฮะ @trainerวิค นี่นะครับที่เห็นอยู่ขวามือผมนี้นะครับแล้วก็ใครมีปัญหาในเรื่องเพศในเรื่องเพศสัมพันธ์เรื่องบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยทักมาไลน์นี้ได้เหมือนกันนะครับผมรอตอบคำถามให้สาวๆอยู่ทุกวันนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันครับ ถ้าคุณต้องการเพิ่มเสน่ห์ให้บทรักต้องการเพิ่มความฮอตความซาบซ่านกับเรื่องบนเตียง Bed Advance เป็นคำตอบที่ดีที่สุดของคุณนะครับ คอร์สออนไลน์ของผมคอร์สนี้นะครับบรรจุ 10 บทเรียนที่อัดแน่นด้วยคุณภาพจากประสบการณ์ของผมนะครับที่จะสอนคุณให้เรียนรู้ถึงวิธีการเอาใจปฏิบัติการพัฒนาตัวเองให้เป็นสาวฮอตไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการใช้ปากนะฮะทำยังไงที่จะไปกระตุ้นเร้าน้องเคให้มันเกิดความเสียวซ่านสยิวมีอารมณ์แล้วแข็งตัวเต็มที่เทคนิคอยู่บนสำหรับสาวๆที่ต้องการหาจุดสุดยอดของตนเองให้เจอใน Bed Advance จะมีเทคนิคท่าอยู่บนมากว่า 10 ท่านะครับให้สาวๆรู้จักขยับเปลี่ยน position เปลี่ยนท่าทางของตัวเองนะครับที่สำคัญนะครับยังทำให้ผู้ชายคุณติดใจหลงไหลในลีลาการหมุนเอวล่อนเอวการบดการกดนะฮะจริตบนเตียง2สไตล์สำหรับผู้หญิงนะฮะที่ไว้ใช้กับผู้ชายสายรุกกับผู้ชายสายลับผู้ชาย2สไตล์นี้จะมีความต้องการการแสดงออกที่ต่างกันเพราะฉะนั้นผู้หญิงต้องรู้ว่าจะทำยังไงถึงจะเผด็จศึกและมัดใจเขาได้ผมยังคัดสรรศาสตร์ในการปรนนิบัติที่ผู้หญิงสามารถทำให้ผู้ชายมีความสุขติดใจหลงไหลไปไหนไม่รอดต้องกลับมาหาคุณที่บ้านเป็นประจำนะครับรวมไปถึงเทคนิคการนวดปลุกอารมณ์อันนี้ผมได้มาจากประสบการณ์ตรงของผมเลยนะครับว่านวดยังไงให้ผู้ชายสยิวจับตรงไหนกดตรงไหนบีบตรงไหนหรือถูไถตรงไหนที่จะให้ผู้ชายเนี่ยตื่นเต้นตื่นตัวทั้งหมดนี้นะครับมีอยู่ในคอร์ส Bed Advance นะครับที่จะทำให้สาวๆเป็นสาวฮอตอย่างครบวงจรเป็นสาวฮอตแบบ perfect ที่ผู้ชายคนไหนก็ตามได้มาเจอคุณจะหลงไหลในฝีมือลีลาและเสน่ห์ของคุณทำให้เขาเกิดความเสน่หาในตัวคุณแบบที่ว่า ยังไงก็ต้องกลับมาหาคุณทุกๆวันนะครับแล้วเจอกันครับ